ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์เกี่ยวกับบิซซี่ที่กำลังจะมาถึงตอน 6 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 55 นาทีนะคะ อีก 5 นาทีอีเวนต์จะมา ระหว่างนี้นะคะ 5 นาทีของเราจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ ร้านค้าประจำฤดูกาลที่อัปเดตเข้ามานะคะ เราจะบอกว่า เรามีแค่เดเบเกอร์ใช่ไหมที่ไปล่าไข่กูพาร์ทได้ แล้วตัวอื่นก็ล่าไม่ได้เลย แล้วที่เหลือน่ะ เราก็จิ้มเอาจากวัตถุที่เป็นตะกร้าไข่อยู่ในเมืองใช่ไหม จะบอกว่าจิ้มไม่ค่อยได้ตะกร้าไข่เลยทุกคน คือสะสมตะกร้าไข่อะได้แต่จากอีเวนต์เดี่ยวนะคะ ให้ทำ2วันเนาะที่ผ่านมา ก็ทำไปแล้วก็สะสมตะกร้าไข่ได้แค่ 34/80 นะคะ ตัวแรกที่จะเลือกก็คือโพนี่รัสเพกาซัสยิ้มแย้ม นะ เป็นน้องผมยาวนี่เอง แล้วก็วันนี้เราเอาไข่เขียวนะคะ ใบแรกแล้วเป็นอวตารรูปกระต่ายนะคะ Angel หรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะไม่ใช่ Angel ของ Fluttershy ก็ได้ แต่เป็นน้องกระต่าย เพราะว่าสัญลักษณ์ของ ช่วงเขาเรียกอะไรนะ อีเวนต์ วันอีสเตอร์ ใช่ วันอีสเตอร์ มันก็คือกระต่ายกับไข่ใช่ไหมคะ ก็เลยเราก็เลยเปลี่ยนอวตารแล้วเป็นกระต่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะบอกว่า ตัวละครที่เคยจำร้านค้าช่วง วาเลนไทน์ได้ไหม ร้านค้าประจำฤดูกาลที่ช่วงวันวาเลนไทน์ทุกคน เราจะมี เจ้าหญิงอามาเล่ใช่ไหม จะช่วยหาลูกโป่งหัวใจอ่ะ แล้วเจ้าหญิงอามาเล่อ่ะสามารถช่วยหาไข่เขียวได้ด้วย แล้วเราก็จำไม่ได้ว่าตัวละครที่ช่วยเราหาหัวใจลูกโป่งหัวใจอ่ะมันมีใครบ้าง แต่จำได้ว่ามีเจ้าหญิงอามาเล่นะคะ เราก็เลยให้เจ้าหญิงอามาเล่น่ะไปหาไข่เขียวช่วยด้วย ก็เป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆ ตัวละครที่ แต่มันจะเป็นเฉพาะตัวละครที่ช่วยเราในอีเวนต์ ร้านค้าประจำฤดูกาลช่วงวันวาเลนไทน์นะคะที่ทำได้ ไอ้ช่วงเทศกาลตอนวันหิมะน่ะ วันคริสต์มาสน่ะ หาไม่ได้ จะเป็นหาเกล็ดหิมะแทน เราลองดูแล้วเนี่ย จะเป็นแบบเฝ้าดูหิมะ แล้ว โทเทมที่ได้มันจะเป็นโทเค็นที่ได้มันจะเป็นอันเนี้ยเป็นรูปเกล็ดหิมะนะคะ มันไม่ใช่ไข่เขียว เราก็เลยมีแค่เจ้าหญิงอามาเล่มั้งที่จำได้นะ เราก็เลยส่งเจ้าหญิงอามาเล่นะคะไปหา สมาชิก Royal Club นะคะ คอนเทนต์ก็ยังไม่อัปเดตเลยว่าเดือนหน้าจะเป็นตัวอะไร เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก รางวัลก็ล็อกอินครบทุกวันนะคะ เนี่ย แต่ว่าอยากรู้มากเลยว่า โพนี่ที่เป็นรางวัลโบนัสน่ะมันเป็นตัวอะไรเราอยากรู้จริงๆใครรู้บอกหน่อยนะคะ แล้วก็ร้าน แล้วก็ตะกร้าไข่อะทุกคนมันไม่ค่อยโผล่ขึ้นมาในแมปให้เราเลย เราเลื่อนหาเลื่อนหาก็ไม่ค่อยเจอนะแบบว่าวันหนึ่งโผล่มาน้อยมากอะ เราได้แค่34เองไม่รู้จะเก็บทันไหมเนี่ยสะสมโพนี่2ตัวแล้วก็มาแลกน้องแมวนะน้องแมวกับแรคคูนอะอยากได้ทำยังไงดีให้มันทันเราไม่อยากซื้อผู้ช่วยไงผู้ช่วยมีใครบ้างนะ ผู้ช่วยอีก2ตัวล่าไข่โกพาใช่ไหม มีใครบ้าง นักเล่นเกมร้านเพกาซัสใจกล้าอุ้ยมีร้านขายต้นไม้มาได้เพชร2เม็ดทุก15ชั่วโมงอุ้ยทุกคนอีก1นาทีนะคะอีเวนต์จะมาแล้วมาเตรียมตัวเล่นดีกว่าตอนนี้เรามีเพชรสะสม 1,029 เม็ดนะคะไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไรได้บ้าง และมันจะมีตัวละครอะไรน่าสนใจไหม ตอนนี้เสียงเรายังไม่หายนะฟังได้จากเสียงอะ่ะเอ้ยอีเวนต์มาแล้วนี่ไง เติมน้ำชาอีกไหมสหายรักฉันชอบใช้เวลาร่วมกับเธอมากเลยนะรู้ไหมถึงจะเป็นตอนที่เธอเหม่อมองไปไกลแสนไกลและถอนหายใจอย่างโหยหาก็เถอะ อะตายแล้วขอโทษนะ Discord ก็แค่หนึ่งในช่วงเวลาที่ฉันชอบที่สุดของปีมาถึงอีกครั้งแล้วและฉันก็ตื่นเต้นมากซะจน ว้าว ว้าวที่มาจากปากเธอเท่ากับเฮ้ยของโพนี่ตัวอื่นนี่นะทำไมเธอถึงตื่นเต้นขนาดนั้นล่ะการอพยพย้ายถิ่นของพวกบิสซี่ก็จะมาถึงแล้วน่ะแหม Discord พวกนี้เป็นสัตว์ตัวจิ๋วที่น่ารักที่สุดเลยนะพวกเขาทั้งตัวเล็ก สมบูรณ์แบบแล้วก็น่ารักจนฉันแทบอยากเป็นแบบนั้นบ้างเลยเป็นแบบนั้น เหรอแต่เธอก็ตัวเล็กและสมบูรณ์แบบในแบบของตัวเองอยู่แล้วนะถึงอย่างนั้นแน่นอนว่าฉันจะลองเอาเรื่องนี้ไปคิดดู โอ้ Discord ก็พูดดีนะแล้วก็ใจดีกับ Fluttershy ด้วยฮินายไม่ต้องคิดอะไรหรอกนะอ่ะอันที่จริงฉันขอตัวแป๊บหนึ่งนะต้องไปเตรียมอะไรบางอย่างสำหรับการอพยพย้ายถิ่นน่ะนายคุมกาน้ำชาไว้ก่อนได้ไหมฉันไปไม่นานหรอกพวกบิสซี่ตัวเล็กและบอบบางมากจนโดนกระแสลมพัดปลิวไปง่ายๆเลยฉันต้องไปดูให้แน่ใจว่าวันนี้กังหันที่โรงสีจะไม่พัดแรงจนเกินไป เป็นอีเวนต์แบบเดิมนะคะอีเวนต์10วันเป็นอีเวนต์ที่พวกเราทุกคนเล่นกันบ่อยมาก โอ้ Fluttershy เราไปจัดทีมปิกนิกดอกไม้เพราะว่ามีโพนี่มาโรงแรม ขอใช้เพชรข้ามนะ1เม็ด อ่ะ แล้วเราก็จะได้ส่ง Fluttershy ไปทำ quest นะคะ ไปตรวจสอบโรงสี เรียบร้อย Discord นายทำอะไรอยู่น่ะ แล้วน้ำชาล่ะ ไม่ต้องสนใจฉันหรอก ฉันคุมการน้ำชาไว้แล้ว ฉันแค่ต้องไปทำธุระอะไรนิดหน่อยเหมือนกัน เธอไปเถอะ ฉันรู้ว่าเธอก็ยุ่งมากเหมือนกัน ฉันว่าก็ถูกของเขานะ ตอนนี้ฉันยุ่งมากจริงๆ ครั้งก่อนใบไม้ที่ปลิวมาจากไหนไม่รู้แค่ใบเดียว ซัดจนบิสซี่กลุ่มหนึ่งออกจากเส้นทางการบินเลย ฉันต้องไปดูว่ากีบดอกไม้และใบไม้ที่ใกล้จะร่วงทั้งหมดในเมืองได้รับการจัดการเรียบร้อยแล้ว <coughs> ไปดู community กันทุกคน อุ้ย น่ารักตะมูตะมีมากรางวัลลูกของซีบีท โอ้โห ไหนเรามีผู้ช่วยกี่ตัวเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god มันจะต้องเติมเยอะเลย เราไม่อยากพลาดรางวัลนี้นะคะ อุ้ยมีแอปเปิลแจ็คด้วยที่เราเคยซื้อไว้เมื่อนานมาแล้ว เรามีผู้ช่วยแค่3ตัวนะคะ เราทำอะไรต่อ ต้องส่ง Fluttershy ไปตรวจสอบที่ร้านดอกไม้นะคะ ไป4นาที เรียบร้อย เอาละ แค่นี้น่าจะพอแล้ว ยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อย ฉันน่าจะพักผ่อนสัก อ่ะ เธออยู่นี่เอง ฟังนะ ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้ แบบว่าเป็นรางวัลที่เธอช่วยดูแลธรรมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมนะ แต่ฉันจะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเธอด้วย พวกนั้นมีประสบการณ์การทำเซอร์ไพรส์ช่วงเทศกาลเยอะมากใช่ไหมล่ะ ฉันไม่อยาก spoil อะไร งั้นก็ ฝากบอกพวกเขา แต่เธอไม่ต้องมาด้วยก็แล้วกัน อ่ะ ฉันว่าฉันไม่ควรปฏิเสธถ้า Discord อยากทำอะไรดีๆให้นะ ฉันมั่นใจว่าเขาคงไม่ได้วางแผนอะไรที่ไม่เข้าท่าและสร้างความวุ่นวายหรอก โอ้ ฮีโร่หลักของเรานะคะ อ่ะ สู้บอสได้เลยนี่นา เพราะว่าพลังมัน <coughs> เต็มแล้วใช่ไหม รางวัลขั้นที่1เป็นอะไร น้ำตกมนตานะคะ บูทเรื่องเหรียญเป็นของตกแต่ง ขั้นที่2เป็นบูสเตอร์นะคะ คูณ 24 ชั่วโมง <coughs> ขั้นที่3เป็นกรอบหายากนะคะ สวยมาก ขั้นที่3กรอบรูป ขั้นที่4เป็นอุโมงค์บิสซี่มนตานะคะ เป็นของตกแต่ง แล้วก็รางวัลขั้นที่4เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ Lady Bird เป็นแมงเต่าทองนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยง แล้วขั้นที่5เป็นบิสซี่แผงคอฟูนะคะ เป็นตัวละครบิสซี่ ขั้นสุดท้ายเป็นบิสซี่ดิสคอร์ด เราต้องมาถึงขั้นนี้ให้ได้ เพราะว่าบิสซี่ดิสคอร์ดน่ารักแล้วก็ตลกมากเลย แต่ว่าอันดับ community นะคะ รางวัล community โคตรน่ารักเลยอ่ะ เนี่ย เป็นลูกของซีบีท อยากได้บิสซี่ตัวเล็กๆมาบินอยู่ในโพนี่วิวนะคะ เรามาดูคอลเลกชันกัน คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันสำหรับร้านค้าประจำฤดูกาลนะ แล้วก็ขั้นนี้ อุ๊ย ราคา 1,990 ได้บิซซี่ ใครก็ไม่รู้ 3 ตัวนั้นน่ะ แต่มีเจ้าหญิงตัวเนี้ย ชื่อเฟอร์ดิสลีย์หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูชื่อ เดี๋ยวนะ เนี่ย ราคา 900 แพงมาก อีกเซตหนึ่งได้บิซซี่เจ้าหญิงลูน่า ราคา 1,990 นะคะ อุ๊ย นี่ไง Shining Armor เราอยากได้ Shining Armor อะทุกคน แล้วทำไมเจ้าหญิงเซเลเทียกับเจ้าหญิงลูน่าต้องมาเป็นแบบรางวัลด้วยล่ะ ได้ยากไปอีกนะทุกคน นี่มาดูรูปร่างของบิซซี่ในร้านค้าการบิซซี่ฟ้าน้ำทะเลนะคะ ไม่มีดาวให้อัพด้วย B set นะคะ ราคา 410 นี่ไง บิซซี่เฟอร์ดิสลี่จริงๆด้วย ตัวนี้สวยนะ แล้วก็บิซซี่เฟอร์รี่ฮาร์ด อันนี้สวยมาก ราคา 900 บิซซี่ Fluttershy 760 บิซซี่พิงกี้พาย 450 พิงกี้พายลดเยอะ บิซซี่เรนโบว์แดช 760 แล้วก็บิซซี่แรลิตี้ 720 บิซซี่ทวายไลท์ 760 บิซซี่คาแดนนะคะ 900 บิซซี่ชายนิ่งอาร์เมอร์ 850 ชายนิ่งอาร์เมอร์อาจจะเสร็จเรานะคะ เพราะว่าเป็นตัวสีขาวด้วย แล้วก็ดูสวยดี บิซซี่สตาร์ไลท์กิมเมอร์ ก็สวย บิซซี่ทอแลกนี่คือน่าซื้ออีกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวผู้ช่วย อาจจะซื้อบิซซี่ทอแลก แล้วก็มีบิซซี่ทิกซี่นะคะ บิซซี่ทิกซี่ก็สวย อะไรอันนี้แคคตัสโรสคุณมาผิดอีเวนต์แล้ว บิซซี่ปะการังนะคะ ตัวนี้ธรรมดานะ บิซซี่แผงกอผิว ก็เห็นบ่อยอยู่ บิซซี่สีทอง แล้วก็ทาเวอรี่ <coughs> แล้วก็บิซซี่สีลาเวนเดอร์นะคะ <coughs> เอ้ย บิซซี่สีฟ้าผมเท่นะ โอ้ บิซซี่สีม่วงเทา ตัวนี้สวยอยู่ แต่ว่ามันดูจืดไปหน่อยนะทุกคน โอ้ อยากได้บิซซี่เยอะๆเหมือนกันนะ แต่ว่าตังค์ไม่มีอ่ะ มีที่เมืองอื่นไหม บิซซี่ คงไม่มี แต่ว่ามีกูดแอปเปิลมาขาย 60 แคนเทอรอสก็คงไม่มีนะ ไม่มี ทุกคน แล้วก็จะบอกว่า อีเวนต์เดี่ยวมาแล้วนะคะ ให้ทำอะไรวันนี้ ให้เล่นมินิเกมเก็บแอปเปิล14 ได้นี้เท่าไหร่ 10 ให้น้อยจังเลย เดี๋ยวเรามาตีบอสขั้นหนึ่งกันดีกว่านะทุกคน <coughs> ใช่ ข้ามการสอนไปเลยนะคะ อยากได้นะ Shining Armor แล้วก็ทอแลก พวกเจ้าหญิงก็แพงเกิน มีใครสู้ก็มาขิงกันได้นะทุกคน ใครสู้ราคานั้นไหวอะขิงกันเลย เราสู้ไม่ไหว ขอผ่านนะคะ เฮ้ยแต่ background ในอีเวนต์ตรงโซฟาสีเขียวอะเด่นจัง เรียบร้อยผ่านขั้นหนึ่งแล้ว อุ้ยเราชอบบิซซี่ดิสคอร์ดอะดูน่ารักแล้วก็ดูตลกด้วยนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ น้ำตกมนตรา นายทำอะไรลงไปเนี่ย เจ้าศาสตร์โง่ ปล่อยฉันไปนะ ฮึม เบื่อบิซซี่ตรงมันพูดช้านี่แหละทุกคน เป็นไงเธอคิดว่าไงล่ะ Fluttershy ฉันรู้ว่าเธอชอบดูแลพวกบิซซี่แค่ไหน ฉันก็เลยรวมพวกเพื่อนๆในร่างบิซซี่ตัวจิ๋วมาเป็นของขวัญอะไรที่ติให้เธอไงล่ะฮิฮิ นี่นายทำอะไรฉันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ว้าว ฉันเป็นบิซซี่แล้ว ฉันว่าฉันควรจะตกใจจนเสียสติ แต่พวกเขาน่ารักสุดๆเลย ไม่ต้องตกใจไป พวกนี้เป็นแค่ตัวจำลองเพื่อนของเธอในร่างบิซซี่นะ ดูสิมีเธอในร่างบิซซี่ด้วยนะ โอ้ยให้ตายเถอะความโกลาหลน่ารักชะมัดเลย ฉันน่าจะรู้นะว่านายมีส่วนกับความปั่นป่วนของเวทมนต์ประหลาดที่ฉันรู้สึกได้ Discord ไม่ว่านายจะทำอะไรอยู่ ฉันขอเตือนนะว่าหยุดซะ ไม่นะ เดี๋ยวก่อนทวายไลท์ ฉันว่าครั้งนี้ไม่น่าจะไม่มีใครเป็นอันตรายจริงๆ ละมั้ง <coughs> ทวายไลท์ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ เพราะว่า Discord มาสร้างความปั่นป่วน นี่รางวัลขั้นที่2จะได้บูทแหละทุกคน จังหวะนี้เราก็น่าจะเป็นเลเวล 66 เนาะ เพราะว่าได้บูทใช่ไหม โอเคทุกคนแล้วก็นะคะ มาพูดถึงตัวละครในโรงแรมนะ เป็นน้องฮันนี่สวีท แล้วก็มีเงื่อนไขก็คือให้ซื้อร้านขายโกพาร์ทด้วย และเมื่ออีเวนต์มาแบบนี้เราก็ต้องเอาเพชรไปซื้อตัวละครในอีเวนต์ใช่ไหม เราจะไม่ยอมเสียเพชรไปซื้อร้านโกพาร์ทที่มาลดราคาหรอกนะ ร้านโกพาร์ทที่มาลดราคาใช่ไหม มันราคา 210 เราจะไม่เสียเพชรนะคะ <coughs> เราจะไปทำการซื้อร้านโกพาร์ทที่ ไม่ใช่ซื้อไปรับฟรีนะคะ ใช้แต้มเป้าหมายเนี่ยแหละไปแลกนะคะ อยู่ในร้านค้าตรงนี้ แล้วเราก็แลกมาเลย 1,980 แต้มนะคะ แลกไป ได้มาแล้วนะคะ ร้านโกพาส เอามาตั้งตรงไหนดี ตรงนี้แหละ สร้างไปละ ราคาใช้เวลาสร้าง 4 ชั่วโมงนะ สร้างเสร็จเงื่อนไขข้อนี้ก็จะผ่านไป นะคะ แล้วเราก็ ส่ง โพนี่ไปหาขนนกต่อ แล้วก็หาช่อดอกไม้นะคะ เพิ่งได้1เองขนนกนี่ได้0เลย ไม่รู้จะทันไหมเนี่ย เหลือเวลาอีก2วัน19ชั่วโมงนะคะ 3วัน โอเค เราจะ มา ถึงขั้นซื้อตัวละครกันละ การที่เราจะซื้อตัวละครนั้น เราจะมาซื้อ ทอแลกก่อนเลย บิซซี่ทอแลกนะคะ ราคา 399 แพง เราจะใช้เพชรซื้อบิซซี่ทอแลก ไปโพนี่วิว จะได้บ้านแบบไหนกันนะ นี่ มาดูกันทุกคน บิซซี่ทอแลกจะเป็นของเราแล้ว ส่วน Shining Armor ก็ รอถึงขั้นที่ Shiny Armor มาเป็นผู้ช่วยนะคะ เราจะค่อยไปใช้เงินจริงซื้อ Shining Armor แต่ว่าทอแลกขออนุญาตซื้อด้วยเพชรก่อนละกัน 858 เพชร จัดไปค่ะ อุ๊ย นี่ไงบ้านทอแลกทุกคน บ้านทอแลกนะคะ อีเวนต์เกี่ยวกับบิซซี่ เราจะเอามาวางไว้ แถวแถวไหนดี แถวแถวไหนดีนะ เอาแถวนี้ละกัน ที่เราเพิ่งเคลียร์ของไปนะคะ นี่นะทุกคนนะ ใครอยากมาเยี่ยมบ้านทอแลกตรงนี้นะคะ 585 เมตร ได้เสียไปแล้วใช้เวลาสร้าง 3 ชั่วโมงนะคะ กระท่อมบิซซี่ทอแลก เราจะไม่ใช้เพชร แต่ว่าเพชรเหลือ 445 ใช่ไหม เราจะมาดูผู้ช่วยตัวต่อไปว่ามีใครมาขายอีก ลดราคา 445 พิงกี้พาย ขายเพชรอีก 5 เม็ด เราจะซื้อพิงกี้พายได้ พิงกี้พาย 445 ตัวนี้ชื่ออะไรนะ บีเซส 410 โห บีเซส คูณก็แค่คูณ2 จะมาขาย 410 อีก ขายแพง แล้วก็บิซี่แผงคอพิวนะคะ 363 อันนี้ผ่านไปแล้วกัน เราจะซื้อแค่บิซี่พิงกี้พายนะคะ เดี๋ยวบิซี่พิงกี้พายเนี่ย ถ้าซื้อน่าจะได้บ้านเลย ขอเร่งเวลาดูนะ เผื่อว่าเราจะได้เพชรมาเพิ่มอีกสัก 5 เม็ดไหม นะ โอ้ คิดออกแล้วทุกคนเราไม่ต้อง ไปหาเพชรจากไหน เราก็ไปกด ตีแรงคอมมูนิตี้ไง แล้วมันจะมีเพชรด้วย เนาะ เราก็ไปกดสักตัวหนึ่งแล้วกัน อ่ะ เอา แอปเปิลแจ็คไปนะคะ ข้ามนะคะ ข้าม จะได้เพชรถึง5เม็ดไหม เดี๋ยวมานับดูกันแต่ว่าอันดับยังไม่ตกเลยนะ คนอาจจะมีผู้ช่วยน้อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเรามีทอแหละ นี่ได้เพชรมาอีกแล้ว1นะคะ ได้เพชรมาแล้ว1ลืมไปดูชุดของ Fluttershy ใช่ไหม เดี๋ยวเราซื้อพิงกี้พายเสร็จนะคะ 2 เม็ดละอะ ดูเราซื้อพิงกี้พายเสร็จเราก็จะไป ดูชุดของ Fluttershy กัน ว่าเป็นชุดยังไง น่าจะเป็นชุดเหมือนในอวตารแน่เลย ได้เพชรมาอีก2นะคะ ตอนนี้ขาดเพชรอีก3เม็ด ก็ ขอ เล่นอีกคนนึงแล้วกัน ไม่รู้จะได้มาอีก3ไหมมาแล้วอีก1นะคะ ขาดอีก2เม็ดละ ก็รู้สึกขอบคุณอีเวนท์ที่ผ่านมาอยู่นะ เพราะว่าทำให้เราสะสมเพชรได้เยอะมาก แล้วก็ที่เราเล่นอีเวนต์มินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ได้โคโค่คูโซไปใช่ไหม แล้วโคโค่คูโซก็เป็นรางวัล ไม่ใช่รางวัลสิ เป็นตัวสุดท้ายในคอลเลคชัน1ของเรา ทำให้เราได้เพชรเพิ่มอีก75เม็ดสวยๆเพชรมาอีกแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เราได้เพชรมาเพิ่มครบแล้ว 3 เม็ด เราก็จะไปซื้อพิงกี้พายกันนะทุกคน โอ้ รอบนี้ได้เพชรเยอะขึ้น ได้เพชรมาอีกเม็ด โอ้ ได้อีกเม็ด นี่ เราก็มีเพชรพอที่จะซื้อพิงกี้พายแล้วนะคะ นี่อยู่อันดับที่2แล้ว ไปซื้อพิงกี้พายกัน พิงกี้พาย นี่ไง 450 ลดราคาตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ย นี่ พิงกี้พายอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เราจำไม่ได้แล้วว่าบิซซี่บ้านอยู่ไหนบ้าง แต่ว่าเราจะย้ายบ้านไปหาทอแลกกันนะ โซนของบิซซี่เราจะให้ตั้งอยู่แถวนี้นะคะ แล้วเราก็จะให้พิงกี้พายตามมา แล้วก็เอา น้ำตกมนตาอะไรเนี่ยมาตั้งไว้ด้วย ตั้งตรงนี้ไม่ได้ ตั้งตรงนี้ โอเค แต่เราต้องตั้งไว้แถวนี้นะ เพราะว่าเผื่อ เอ้ย ร้านค้ามันไม่มีนี่ใช่ไหม เราไม่ได้ร้านค้า เนี่ยขั้นนี้ก็เป็นบูธ ขั้นนี้ก็เป็นกรอบรูป ขั้นนี้ก็เป็นของตกแต่ง หรือเป็นร้านค้า ไม่แน่ใจว่ะทุกคน แต่ว่าจะไม่ให้ร้านค้าเราเลยเหรอ เพราะว่าอีเวนต์แบบนี้มันควรให้ร้านค้านะ ใช่ไหม เนาะ ยังไม่ได้ขนนกฟีนิกซ์เลย บ้านอื่นๆของบิซซี่เหรอ นี่ไงบ้านนี้ เรามีแค่2หลังนะคะ เนี่ย ตั้งตรงนี้นะ เอาไป ตอนแรกมันจะมีอุโมงค์บิซซี่หรือว่าของเล่นบิซซี่นั่นแหละ เราเก็บเข้าไปในคลังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหามาวางแล้วกันนะ <coughs> ปาทีนี้เราก็มีพิงกี้พายแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยพาพิงกี้พายไปไต่แรงนะคะ เรามาดูชุดของ Fluttershy กันดีกว่า ตัวแก้ไขโพนี่ อ่ะ นี่ไง ชื่อว่าคอสเพย์บิซซี่ ขั้นที่1เป็นชุดนี้ มันคอสเพย์ตรงไหนอ่ะ ขั้นที่1นะคะ ขั้นที่2อุ้ยน่ารักหมวกเห็ดเรืองแสง ขั้นที่3อุ้ยขั้นที่3น่ารักมากเป็นผึ้ง ทุกคนเราโหวตชุดนี้ ขั้นที่4นี่ไง ขั้นที่4เป็นผึ้ง เอ้ยเป็นบิซซี่สิ เป็นบิซซี่นะคะทำผมด้วย แต่ว่าเราชอบขั้น3เราจะ พอได้ทุกขั้นแล้วเราจะเปลี่ยน Fluttershy เป็นชุดขั้น3โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็มาส่องดูกันได้นะ บ้านของทอแลกจะสร้างเสร็จในอีก2ชั่วโมง39นาทีนะคะ มาเข้ามาส่องดูกันได้ นะคะ ก็มา เท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนผ่านอีเวนต์นี้กัน ด้วย เพราะว่ารางวัลขั้นสุดท้ายเป็น Discord นะ มันดีไง มันน่าสะสม เนาะ แล้วก็เห็นบ้านแล้วใช่ไหม บ้านหลังนี้นะคะ กระท่อมปิซซี่ ไม่รู้ว่าตัวอื่นจะมีบ้านหลังอื่นไหม แล้วเราก็ค่อยมาดูติดตามกันในวันต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ อีเวนต์วันที่2ของเรา